กองทัพบกมีหน้าที่ในการเตรียมกำลังพล บุคลากรทางการแพทย์ และยุทโธปกรณ์ทุกประเภทในการสนับสนุนรัฐบาล และศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การเตรียมความพร้อมในเรื่องของกำลังพล จึงมีความสำคัญสูงสุดในห้วงเวลานี้ ดังนั้นเพื่อให้การควบคุมพิทักษ์และปกป้องกำลังพลและครอบครัวของกองทัพบก เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บัญชาการทหารบกจึงขอสั่งการให้ปฏิบัติตามคำสั่ง โดยมีผลบังคับใช้กับกำลังพลในสังกัดกองทัพบกทุกนาย ดังนี้ หนึ่ง กำลังพลที่พักอาศัยในบ้านพักของทางราชการ ให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบริเวณโดยไม่จำเป็น ห้ามนำบุคคลภายนอกเข้ามาพักอาศัยโดยเด็ดขาด ยกเว้นได้รับการอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับกองพันขึ้นไป และต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคระบาด เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ห้ามกำลังพลกลับเข้าบ้านพักของทางราชการเกินเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา หากมีความจำเป็นให้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเป็นรายบุคคล ส่วนกำลังพลที่มีบ้านพักอาศัย ส่วนตัว อยู่นอกหน่วย เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการติดตามและเฝ้าระวัง ให้แจ้งที่อยู่บ้านพักและช่องทางการติดต่อสื่อสารที่สามารถติดตามตัวได้ตลอดเวลา ส่วนหน่วยที่มีการฝึกร่วมกับมิตรประเทศในที่ตั้ง ให้ดำเนินการตามมาตรการเดียวกัน ยกเว้นการฝึกนอกที่ตั้ง ให้ปฏิบัติตามตารางการฝึกและคำสั่งของกองทัพบกเรื่องมาตรการการควบคุมโรคระบาดอย่างเคร่งครัด ข้อสอง การเดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดหนึ่งไปยังอีกจังหวัดหนึ่ง ให้กระทำได้เฉพาะกรณี เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งเช่นการเดินทางไปราชการ การสับเปลี่ยนกำลังของหน่วย หากไม่มีคำสั่ง ให้กำลังพลทุกระดับปฏิบัติหน้าที่ในที่ตั้งปกติ ยกเว้นการลากิจที่จำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉิน ให้ขออนุญาตรายงานตรงต่อผู้บังคับบัญชาของตน และผู้บังคับบัญชาจะต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนอนุมัติอย่างรวดเร็ว ข้อสาม ให้ผู้บังคับหน่วยปรับปรุงอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมภายในหน่วย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นโรงยิมใต้ถุนกองร้อยสโมสรของหน่วย และสิ่ง ปลูกสร้างต่างๆเพื่อลดความแออัดของกำลังพลในการพักอาศัย และลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด ของโรคให้กับกำลังพล อีกทั้งเตรียมสถานที่เพื่อกักบริเวณและเฝ้าระวังผู้ที่กลับจากการลาพัก ข้อสี่ ตามที่กองทัพบกได้สั่งการไปแล้วโดยให้หน่วยปรับเปลี่ยนระเบียบปฏิบัติประจำวัน เพื่อป้องกันโรคตามคำแนะนำ ขอให้หน่วยรักษาวินัยเรื่องดังกล่าวอย่างเคร่งครัดเช่น การอยู่ห่างกันอย่างน้อยสองเมตร มีอุปกรณ์ภาชนะกระติกน้ำดื่มส่วนตัวกระจายที่นั่ง แบ่งผลัดรับประทานอาหาร จัดอาหารที่มีคุณภาพเพียงพอปรุงสุก การออกกำลังกายกลางแจ้ง ส่วนกิจกรรมใดที่จะต้องรวมพลกันเป็นจำนวนมาก ให้พิจารณาการแบ่งผลัดเพื่อลดความแออัด ห้า งดการปล่อยลาพักของทหารกองประจำการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อโรค จัดให้มีการเยี่ยมญาติ สามารถปฏิบัติได้แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการการระวังป้องกันโรคระบาด ทั้งนี้เพื่อเป็นการพิทักษ์กำลังพล ส่วนน้องๆพลทหารและกำลังพลทุกระดับที่ได้ลาพักออกไปแล้ว เมื่อกลับมาขอให้หน่วยจัดสถานที่ให้อยู่ต่างหาก และกันตัวเองออกจากกำลังพลส่วนใหญ่เป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อเฝ้าสังเกตอาการ หากตรวจพบมีอาการป่วยให้ส่งรักษาและรายงานให้กองทัพบกทราบทันที ข้อหก ให้ทุกหน่วยพิจารณา จำกัดทางเข้าออกของหน่วย ส่วนกองร้อยกองสาการของทุกหน่วยนั้นให้แปรสภาพเป็นเจ้าหน้าที่คัดกรอง เฝ้าระวัง บุคคล ในการเข้าหน่วย โดยจัดอุปกรณ์วัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือตามจุดเข้าออกโดยให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่กองรักษาการนั้นใส่หน้ากากทุกนายและบันทึกการเข้าออกอย่างเคร่งครัด ข้อเจ็ด ผู้บังคับกองร้อยและผู้บังคับกองพัน จะต้องเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติอยู่ใกล้ชิด และอยู่กับหน่วย ยกเว้นหน่วยในสนาม โดยมีผู้บังคับการกรม และผู้บัญชาการผู้บัญชาการกองพลหรือเทียบเท่าเป็นผู้กำกับดูแลอีกชั้นหนึ่ง หากไม่กำกับการปฏิบัติ หรือได้รับการรายงานจะถือว่าขัดคำสั่งจะมีผลในการปรับย้ายทันที ทั้งนี้เพื่อเป็นการพิทักษ์กำลังพลและครอบครัวของกองทัพบก ผู้บังคับหน่วยทุกนายต้องทุ่มเทเสียสละดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดีที่สุด โดยเฉพาะน้องๆพลทหาร ซึ่งมีกำลังพล ในกองทัพบกถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นายถือว่าเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งของกองทัพบก ทั้งนี้ ให้ปฏิบัติตามคำสั่งการทั้งเจ็ดข้อที่ได้สั่งการไปแล้ว โดยมีผลบังคับใช้กับกำลังพลสังกัดกองทัพบกทุกนายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากผลกระทบที่เกิดขึ้น จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยต่อน้องๆพลทหารกองประจำการ ที่กำลังจะปลดประจำการในสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จึงขอเสนอทางเลือก ให้กับน้องๆสมัครเป็นทหารกองประจำการต่อ โดยกองทัพบกจะพิจารณาโอกาสให้น้องๆได้เข้าเป็นนักเรียนนายสิบ ซึ่งอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของน้องๆทหารกองประจำการ ที่จะสามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัว มีรายได้สวัสดิการที่ชัดเจนแน่นอน ส่วนน้องๆพลทหารที่มีความประสงค์จะขอปลดประจำการในเดือนเมษายน หกสาม นี้ ผู้บัญชาการทหารบกขอขอบคุณทุกคน ที่ได้เข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการรับใช้ประเทศชาติและ การช่วยเหลือประชาชน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ขอให้น้องๆพลทหารได้ตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้งว่ามีงานรออยู่ก่อนที่จะขอปลดประจำการในเดือนเมษายน หกสาม นี้ สุดท้ายนี้ ขอให้กำลังพลทุกนาย ติดตามสถานการณ์และปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพบก และศูนย์อำนวยการ แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ